ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ หลังจากหลายมื้อบ่ได้ลงมาหาปลา มื้อนี้มาหาปลาไปกินแลงก่อนมื้อนี้ มาลองดูพี่น้อง เป็นตะคือบ่น้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มันหลายมื้อแล้วมันบ่ได้มามรถ บ่มั่นใจพี่น้อง มาลองมึงเด้อมื้อนี้เด้อ เป็นแนใดเป็นตะคือบ่มื้อนี้หรือสิเป็นแนใด พอได้กินแลงนี่ก็เอานะเนาะพี่น้อง บ่ได้หลายก็ได้ ทิดทุ่มอยู่แถวๆนี้แหละพี่น้องเอ้ยไล่อยู่แถวๆนี้ไล่มอง บ่ไปไกลดอกพี่น้อง มันสิค่ำบ่เป็นอย่างดอก ไปพี่น้องลองมึงดูเป็นแนใด แม่นฝนสิมาบ่ เป็นแน่นี่ กดพี่น้องปรากฏ นั่น ปรากฏ ปรากฏ ลืมหมวกพี่น้องเอ้ย ไอเนี่ยแต่มันบดเนี่ยแหละ ปรากฏพี่น้อง โอ้ปลาเข็ง เอาเลยได้ปลาเข็งก็มาถึกเลยได้ ปลาเข็ง ปลาเก้งอันนี้ เก้งอันนี้ เท่าพี่น้องเอ้ย เกิดเท่าแล้วเดียวนี่ ปรากฏอีกแล้ว เอา ปลากด ปลากดพี่น้อง ปลาเก้งอันนี้ ปลาเก้งอันนี้ โอ้กดอีกแล้ว เอา กดอีกแล้วกดอีกแล้ว ปลากด โอ้ไม้ ยอมแต่ปลดไม้นี่ละ โอ้เท่า ยอมก็ขาดหลายแล้ว ยังไงนี่ กิ๊ก เก้งอันนี้ เก้งอันนี้ <laughs> โอ้ ปลาอีไทยอันนี้เอา ปลาอีไทยอันนี้ ปลาหยังซะ โอ้เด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 ้ โอ้ปลาอีไทย ปลาอีไทย โอ้ปลาเวียนไฟอันนี้ นั่น ถึงปลาเวียนไฟเว้ย ปลาเวียนไฟพี่น้องบักใหญ่เลย โอ้ปลาหยังอันนั้น กดไม้ก่อนโอ้ปลาอีไทย ปลาอีไทยอีกแล้ว นี่ดิ โอ้กอไม้แล้วบาด ไม่ขึ้นมานำ ปลดก่อน กดปลดก่อน โอ้ยังกออยู่ โอ้ได้มุดเลยบาด ปลาคุลามมันนี่ ปลาคุลามมันนี่ โอ้ ป่า ถึงป่าถึงไม้ ยังกออยู่เด้นี่ ไม่ได้ลงอยู่บ่เนาะ ปลาคุลาม ปลาคุลามมันนี่ ล้ามมันก็ได้ ปากกา โอ้ ปลาคูลามมันนี่ ปลาคูลาม นี่ดิ อันนี้ก็ปลาคูลาม ดิ ปลาขาวแม่กระแดงอันนี้ ปลาคูลาม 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 เฮ้ย ไม่ได้ป่านี่ ลูกได้บ่ ปลาคูลาม เอ้ยปลากดพร้อมหวาน กดปลาคูลาม โอ้โหพันคัก กดยากได้นี่ ปลากด ปลากุลาม ทั้งเท่าทั้งป่า พี่น้องเอ้ย ปลาอีไทย พูดอะ ปลาอีไทยพี่น้อง อันนี้ก็ปลาอีไทยอันนี้ก็ได้ พูดอะ ปลาอีไทย เอา เข้ากันหลายพี่น้องเอ้ย พูดอะเข้า ดิ โอ้ปลาสะเงง เงียงข้างลายซ้ำนานี่ คมขนาดได้ น่ะปลาสะเงง โอ้หินแล้วบาดนี้ หินก้อนใหญ่ โอ้ หินก้อนนี่ หิน ก้อนบักใหญ่โอ้ ถึงมองเลยนี่ มีป่าพร้อมหาเนาะ น่า โอ้ปลาคูลาม ปลาคูลามพี่น้อง อันนี้ปลาเก้งอันนี้ ปลาเก้ง นี่ก็ปลาเก้ง คืออยู่ดอก ปลาเก้ง เข้า นั่น นั่นนั่น ปลาอีไทยปลา คูลามพี่น้องเอ้ยพี่ เอา อันนี้ปลาคูลามอันนี้ ปลาคูลามอันนี้ ปลาอีไทยอันนี้โอ้ ปลาอีไทยพี่น้อง ใหญ่เลย โอ้เขา ปลาเก้งอันนี้ เก้งปลาเก้งอันนี้ กดยากได้กันเป็นไงนี่ เก้งพี่น้อง เขา นั่น อีกแล้วอีกแล้วโอ้อาจจะงี้เอาก่อน อาจจะงี้ก่อน ของมีคมมานี่ ของมีคมก่อน นั่น ปลาสะแงง ปลาเก้งตัวนี้ใหญ่ขนาด โอ้ พูดอะปลาเก้งพี่น้อง ไปพี่น้องมาเมื่อบานนี่ พอกินแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วแรงเลยละสำนีก็ได้ พอได้กินอยู่ ไปนี่ดิปลาก็ได้พี่น้อง นี่ดิ นี่ดิ ปลา ได้การอยู่ได้พี่น้องเอ้ย นี่ดิ ปลาขาวอีไทยปลาคูลามพี่น้องปลากดปลาเก้ง ใครในอยู่มือนี่ คิดว่าสิบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยมันหึงเลยเด้บ่ได้มา หลายมือแล้วน้ำก็จะขึ้นเนี่ยจักหน่อยละ น้ำก็ได้เพราะว่าฝนมันตก น้ำก็ขึ้น ว่าสิบ่ได้กินแรงพอได้นี่ ทุ่มบาท2 บาทแล้วก็เมื่อใหญ่แล้วพอกินแล้วพี่น้องเอ้ย เอาซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ครับสวัสดีครับ